ทุกคนคะเราจะทำแกงเปอะยอดมะพร้าวอ่อนให้ทุกคนดูนะคะนำยอดมะพร้าวอ่อนที่หั่นเป็นแว่นนะคะ ลงไปลวกในน้ำเดือดประมาณ 5 นาทีนะคะ แล้วก็ตักขึ้นพักไว้นะคะ ตั้งหม้อค่ะใส่ซี่โครงหมูและหมูสามชั้นเล็กน้อยนะคะ อันนี้เราชอบนะคะ เราอยากใส่2อย่างนะคะ แล้วก็ใส่ตะไคร้ลงไป แล้วก็ใส่พริกกับหอมแดงบุบนะคะ เติมเกลือเล็กน้อย แล้วก็คนไปเลยจนกว่าหมูจะเริ่มสุกนะคะ แล้วก็เติมน้ำปลาร้าสัก2ทัพพีนะคะ เพื่อความนัว ตามด้วยยอดมะพร้าวที่เราลวกไว้แล้ว ตามด้วยน้ำย่านางค่ะ ใส่ฟักทอง หม้อเดือด เราก็จะใส่ดอกฟักทองลงไปค่ะ เดือดอีกทีดอกฟักทองเริ่มสุกแล้ว เราก็จะปรุงรสด้วยผงชูรสค่ะ ตามด้วยใบแมงลักแล้วก็ชะอมนะคะ ชิมรสดูถ้าถูกใจแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ